สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยค่ะวันนี้นะคะ กลับมาเจอกับแอดมินนี่นะคะ วันนี้แอดมินจะมาแชร์นะคะ ในส่วนของสูตรเด่นล่างสูตรที่สองนะคะ ก่อนหน้านี้แอดมินได้แชร์ไปแล้วหนึ่งสูตรนะคะ ก็คือวิ่งล่างสามตัวนะคะสาม สอง สามเนาะสถิตินะคะทุกคนเดินยาวมากๆเลยนะคะ เข้ามาแล้วถึงยี่สิบสี่งวดก็คือหนึ่งปีเต็มๆนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นชุดสรุปนะคะที่ที่แอดมินจะใช้ในการสรุปเลขล่างนะคะ นะของงวดวันที่หนึ่งตุลานะคะแอดมินอยากให้ทุกคนนะคะทำสรุปแบบนี้ไม่ว่าคนที่มีหนังสือหรือไม่มีนะคะคนที่มีหนังสือเปิดขึ้นมาในหน้าที่สามนะคะก็จะเป็นหน้าสรุปแบบนี้นะถ้าทุกคนทำสรุปแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นหรือว่าเลขดับหรือว่าเลข ปักหลักนะคะให้อยู่ในหน้าเดียวกันเนี่ยเราจะเห็นข้อมูลนะคะได้ ง่ายขึ้นนะคะว่าตัวเลขเอ๊ะตัวไหนมีโอกาสที่จะมามากที่สุดนะคะ ข้อมูลที่แอดมินได้แชร์ไปแล้วนะก็จะมีในส่วนของเลขเด่นหนึ่งสูตรนะคะเด่นล่างนะคะสถิติเลขที่ออกวันศุกร์นะคะในส่วนของเลขล่างนี่สอง ห้าแล้วก็หกนะคะเด่นมากๆสูตรดับนะคะแล้วก็สูตรปักหลักสูตรดับเนี่ยเอาไว้ลดต้นทุนนะคะทุกคนสำหรับหนังสือนะคะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะหนังสือก็จะเป็นรายละเอียดนะคะเป็นสูตรแบบนี้นะคะเพียงแต่ว่าถ้าในส่วนของสูตรก็จะเป็นสีขาวดำเนาะในรายละเอียดก็คือเหมือนที่แอดมินใช้ในการคำนวณเลยนะคะแอดมินใช้อะไรคำนวณยังไงแอดมินก็จะใส่ลงไปในหนังสือทั้งหมดนะคะแต่ตรงนี้จะเป็นจะเป็นเล่มสีนะคะแล้วก็พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบห้านะคะก็จะเป็นวันสุดท้ายที่แอดมินเปิดให้จองหนังสือนะซึ่งนะคะหนังสือราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะคนที่สนใจสั่งจองแอดมินจะดึงเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ถึงสามกลุ่มด้วยกันนะคะจะเป็นกลุ่ม ไลน์ สองกลุ่มนะคะก็คือกลุ่ม ไลน์ ที่ไว้ให้เพื่อนๆสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนตัวเลขกันได้นะคะกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองก็จะเป็นข้อมูลนะคะเลขเด่นของแอดมินอย่างเดียวนะเพื่อนๆไม่สามารถพิมพ์อะไรเข้าไปได้เลยนะคะแล้วก็กลุ่มที่สามก็คือ Facebook Fanpage สอนคำนวณสถิติไทยช่องทางในการสั่งจองหนังสือนะคะมีสองช่องทางเท่านั้นนะคะทุกคนช่องทางที่หนึ่งก็คือให้แอดไลน์ ไอ ดี นะคะนี้เลยนะคะสถิติไทยนะคะ ช่องทางที่สองก็คือ Facebook Fanpage นะคะสอนคำนวณสถิติไทยนะคะทุกคนนะมีสองช่องทางเท่านั้นพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบห้าวันสุดท้ายแล้วนะคะ โอเคสำหรับหนังสือก็ประมาณนี้นะคะสูตรจะมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดสูตรด้วยกันนะคะสถิติสองสถิติแอดมินแถมนะคะในส่วนของนะคะสถิติ เลขที่ออกวันศุกร์นะคะในชุดต้นฉบับให้ด้วยนะคะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆกันเนาะรอบนี้นะคะโอเคนะคะหนังสือผ่านไปแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันในสูตรที่สองแอดมินจะลงคลิปให้นะคะวันละสองคลิปนะคะหลังจากนี้ดังนั้นนะคะคลิปนี้จะเป็นสูตรเด่นล่างสูตรที่สองคลิปหน้านะคะจะเป็นสูตรเด่นล่างสูตรที่สามนะคะแล้วก็วันถัดไปก็จะเป็นนะคะสูตรที่สี่นะคะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งเป็นจตุรเทพนะคะพรุ่งนี้จบจตุรเทพแล้วนะคะนะแล้วก็ทุกคนก็เอาไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะในงวดแล้วก็ในคลิปถัดไปก็จะเป็นเด่นบนทั้งหมดเลยเนาะโอเค ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่านะคะในสูตรเด่นล่างนะคะสูตรที่สองเดี๋ยวมินจะจับเหลือเลขเด่นตัวเดียวให้ด้วยนะคะยังไงฝากติดตามกันด้วยเนาะโอเคว่ากันแล้วไปกันเลยมาเรามาลุยกันนะคะในส่วนของสูตรเด่นล่างสามหนึ่งห้าสถิติเข้ามาแล้วยี่สิบสองงวดยังไม่เคยหลุดเลยนะคะวิธีการคำนวณเราจะนำหลักสิบบนคูณสามนะคะได้เท่าไหร่นะคะเอาเฉพาะหลักหน่วย มาเป็นเลขเด่นตัวแรกจากนั้นให้บวกด้วยรหัสพารวยประจำสูตรนี้คือสามหนึ่งห้าบวกกันไปเรื่อยๆนะคะเราจะได้เลขเด่นออกมาสี่ตัวหนึ่งตัวในนั้นคือสองตัวล่างของเรานะคะมาลุยกันเลยดีกว่าเดี๋ยวแอดมินจะพาไปคำนวณในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะเราจะใช้ข้อมูลในงวดวันที่สิบหกมีนามาคำนวณเนาะโดยการนำหลักสิบบนคูณสามนะคะจะได้เป็นสองคูณสามได้หกเลขเด่นตัวแรกคือเลขหกจากนั้นนำหกบวกสามได้เก้าเก้าบวกหนึ่งได้สิบและศูนย์บวกห้าได้ห้าเลขเด่นคือหกเก้าศูนย์ห้าเลขรางวัลคือศูนย์ห้าเปิดหัวมาดีค่ะเข้าทั้งศูนย์และห้าเลยนะคะทั้งสิบและหน่วยเลยนะ สิบหกเมษาค่ะนำเจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ดเลขเด่นตัวแรกคือเลขหนึ่งจากนั้นนำหนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกห้าได้สิบเลขเด่นคือหนึ่งสี่ห้าศูนย์เลขรางวัลคือห้าหกเข้าห้าหลักสิบค่ะ สองพฤษภาค่ะนำแปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ค่ะเลขเด่นตัวแรกคือเลขสี่จากนั้นนำสี่คูณสามได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดจากนั้นนำสี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดและแปดบวกห้าได้สิบสามค่ะเลขเด่นคือสี่ เจ็ด แปด สามเลขรางวัลคือหนึ่งแปดเข้าแปดหลักหน่วยนะคะ สิบหกพฤษภาค่ะเราจะนำนะคะเจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ดเลขเด่นตัวแรกคือเลขหนึ่งจากนั้นนำหนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกห้าได้สิบค่ะเลขเด่นคือหนึ่งสี่ห้าศูนย์เลขรางวัลคือหนึ่งสี่ค่ะทุกคนรอบนี้นะคะเข้าสิบหน่วยอีกแล้วนะคะ หนึ่งมิถุนาเลขเด่นคือหนึ่งสี่ห้าศูนย์เลขรางวัลคือสี่ห้าค่ะเข้าสิบหน่วยอีกแล้วนะคะ สิบหกมิถุนาเลขเด่นคือหนึ่งสี่ห้าศูนย์เลขรางวัลคือหนึ่งเจ็ดนะคะเข้าหนึ่งหลักสิบค่ะ หนึ่งกรกฎาค่ะเลขเด่นคือแปดหนึ่งสองเจ็ดเลขรางวัลคือสองเก้าเข้าสองหลักสิบค่ะ จะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเข้าหลักสิบนะคะสำหรับสูตรนี้นะสิบหกกรกฎานะคะเลขเด่นคือสามหกเจ็ดสองเลขรางวัลคือเจ็ดศูนย์เข้าเจ็ดหลักสิบนะคะ หนึ่งสิงหาเลขเด่นคือหกเก้าศูนย์ห้าเลขรางวัลคือหกเก้าทุกคนเข้าสิบหน่วยอีกแล้วนะคะเข้าสิบหน่วยค่อนข้างที่จะบ่อยนะสิบหกสิงหาเลขเด่นคือแปดหนึ่งสองเจ็ดเลขรางวัลคือสองสามเข้าสองหลักสิบค่ะ หนึ่งกันยาค่ะเลขเด่นคือห้าแปดเก้าสี่เลขรางวัลคือเจ็ดเก้าค่ะเข้าเก้าหลักหน่วยค่ะ สิบหกกันยาค่ะเลขเด่นคือหนึ่งสี่ห้าศูนย์เลขรางวัลคือเก้าศูนย์เข้าศูนย์หลักหน่วยค่ะถ้าแอดมินดูจากไทม์ไลน์ที่ทำไว้นะคะแอดมินคิดว่ารอบนี้มีโอกาสมาหลักสิบมากกว่าหลักหน่วยนะคะทุกคนนะมาดูกันในงวดวันที่หนึ่งตุลานะคะเราจะใช้ข้อมูลในงวดที่แล้วมาคำนวณคืองวดวันที่สิบหกกันยานะคะ มาคำนวณโดยการนำหลักสิบนะคะ บนคูณสามจะได้เป็นสามคูณสามได้เก้าเลขเด่นตัวแรกนะคะคือเลขเก้าจากนั้นนำเก้าบวกสามได้สิบสอง สองบวกหนึ่งได้สามและสามบวกห้าได้แปดนะคะเลขเด่นของเราคือเก้า สอง สาม แปดนะคะทุกคน เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรนะคะกับเลขทั้งสี่ตัวนี้นะคะชอบตัวไหนคิดว่าตัวไหนจะมาอย่างไรนะคะลองคอมเมนต์กันดูนะซึ่งนะคะสูตรนี้ก็มีโอกาสที่จะเข้าทั้งหลักสิบและหลักหน่วยเลยนะคะเพราะว่าจะเห็นว่าเข้าสิบหน่วยบ่อยมากดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวแอดมินจับให้ว่าถ้ามาสิบหน่วยมีโอกาสที่ตัวไหนจะมาได้บ้างนะคะก็จะมีเก้าสองนะคะ เก้าสามนะคะเก้าแปดนะคะ สองสามนะคะสองแปดและสามแปดระวังเบิ้ลคือเก้าเก้า สองสอง สามสามและแปดแปดนะคะพลาดไม่ได้เลยนะอาจจะมาทั้งสองตัวเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะ เห็นกันแล้วใช่ไหมคะไทม์ไลน์เนี่ยเข้าสองตัวบ่อยมากๆนะคะแอดมินให้หลักสิบมากกว่าหลักหน่วยนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาจับเลขเด่นกันดีกว่าเนาะโดยใช้สถิติเลขที่ออกวันศุกร์ย้อนหลังนะคะสิบสองปีนะคะสี่สิบสามงวดมาดูในชุดตัวเด่นกันสำหรับเลขเด่นของแอดมินนะคะในสี่สิบสามงวดแอดมินเด่นที่สุดคือเลขสองนะคะสี่สิบสามครั้งเข้ามาสิบสามครั้งนะคะรองคือเลขห้าและเลขหกเข้ามาอย่างละสิบเอ็ดครั้งดังนั้นเป็นเด่นสองรองห้า หกถ้าชนกับชุดนี้นะคะ ถ้าชนกับชุดนี้ก็จะมีนะคะเด่นที่สุดคือเลขสองค่ะทุกคนนะคะคือเลขสองนะ ดังนั้นนะคะถ้าเลขสองมานะคะก็จะมี สองเก้าเก้าสอง สองสามสามสองและสองแปดแปดสองนะคะถ้ามานะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเลขสองตัวนี้นะคะถ้าชนในชุดนี้ของแอดมินมีตัวไหนมีโอกาสมาบ้างนะคะมาดูกันนะคะ ตัวแรกนะคะที่เด่นมากๆเลยของแอดมินจะเป็นสามสองนะคะ สามสองนะคะ ในนี้คือสองสามแต่ของแอดมินเป็นนะคะสามสองสถิติสามสองนะคะตัวแรกสองเก้าเก้าสองมีไหมสองเก้าเก้าสองนะคะของแอดมินจะเป็นสองเก้านะคะ ต่อไปนะคะสามเก้าเก้าสามนะคะมีไหมของแอดมินก็จะเป็นนะคะสามเก้า นี่นะคะ ต่อไปนะคะเก้าแปดแปดเก้ามีไหมนะคะไม่มีนะ สองแปดแปดสองนะคะสองแปดมีค่ะทุกคนนี่สองแปดนะ สามแปดนะคะสามแปดก็มีนะสามแปดก็มี เก้าเก้าไม่มีนะคะสองสองมี สามสามไม่มีนะคะแปดแปดไม่มีดังนั้นนะคะเดี๋ยวแอดมิน ไฮไลท์ตัวเด่นให้ว่าตัวเด่นของแอดมินมีตัวไหนบ้างนะคะมีสามสอง นะ สามสอง สามเก้า สองเก้านะคะ สองแปด สามแปด สามแปดมีแต่ว่าไม่เน้นสองสองมีแต่ว่าไม่เน้นดังนั้นนะคะเอาแบบนี้นะถ้ามาสองตัวนะคะก็ประมาณนี้แต่ว่าถ้าให้ชนกับสถิติแอดมินนะก็จะมีนะคะเด่นที่สุดคือสามสองนะ นี่นะคะรองลงมาคือสามเก้าและสองเก้านะคะ แล้วก็สองแปดนะคะ ลองลงมาอีกคือสามแปดและสองสองนอกเหนือจากนี้เพื่อนๆชอบตัวไหนนะคะลองคอมเมนต์กันดูนะถ้ามาสองตัวนะคะทุกคนนะณตอนนี้คือสองเด่นที่สุดนะคะถ้ามานะสองเก้าสามแปดนะใครชอบตัวไหนอย่างไรลองคอมเมนต์กันดูแต่รอบนี้ใจแอดมินแอดมินชอบเลขสามนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะมาบนหรือล่างแต่ชอบเลขสามนะคะรอบนี้นะ รอบที่แล้วมาสามไงแอดมินคิดว่ารอบนี้น่าจะมาสามอีกแต่ไม่รู้นะคะว่าบนหรือล่างนะ โอเคนะคะสำหรับสูตรที่สองก็ประมาณนี้ทีนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วให้เราไปจับชุดชนนะคะในชุดสรุปนะคะทุกคนในคลิปที่แล้วแอดมินแชร์สูตรวิ่งล่างสามตัวสาม สอง สามไปแล้วนะคะสถิติเข้าหนึ่งปีเต็มนะคะให้ศูนย์ ส องห้า ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นสูตรที่สองนะคะสามหนึ่งห้าสถิติยี่สิบสองงวดยังไม่เคยหลุดนะให้นะคะสาม ให้สองนะคะให้แปดและเก้านะคะทุกคนถ้าชนกันเอาสองสูตรนี้ชนกันนะคะก็จะมีเลขสองนะคะชนกันได้ล่างตัวเดียวคือเลขสองชนสถิติชนย่าโมออกศึกด้วยนะคะสำหรับเลขสองนะ แล้วก็ไม่ติดในชุดปักหลักไอ้ในชุดดับนะคะแต่ว่าในชุดปักหลักไม่มีสองนะคะอันนี้ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่แอดมินรวบรวมได้ทีนี้นะคะเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูว่าตารางชนสูตรของเราเนี่ยได้อย่างไรนะคะ ถ้าแอดมินนำนะคะสูตรหนึ่งชนสูตรที่สองทุกคนดูนะ ในงวดศูนย์ห้าชนกันได้ทั้งศูนย์และห้าเลยนะคะแบบนี้แอดมินเรียกว่าโค้ดสองนะคะแล้วก็มาเลยศูนย์ ห้า สิบหน่วยนะงวดห้าหกนะคะชนกันได้หนึ่งเป็นโค้ดหนึ่งนะแต่ว่าห้า หนึ่งไม่มามาห้า หก สิบหน่วยจากล่างขึ้นบนนะคะงวดหนึ่งแปดชนกันได้สาม สามไม่มามาหนึ่งแปดนะคะสิบหน่วยจากบนลงล่างงวดหนึ่งสี่ชนกันได้ทั้งหนึ่งและสี่เลยก็มาทั้งสองตัวนะคะงวดสี่ห้าชนกันได้สี่นะคะสี่มานะหลักสิบนะคะงวดหนึ่งเจ็ดนะคะชนกันได้หนึ่ง หนึ่งมาหลักสิบนะคะงวดสองเก้าชนกันได้สองนะสองมาหลักสิบนะ งวดชนกันได้สองกับเจ็ดนะคะสองมาตัวเดียวหลักสิบนะคะงวดเจ็ดศูนย์นะคะชนกันได้เจ็ด เจ็ดมาหลักสิบนะคะงวดหกเก้านะคะชนกันได้หกนะคะหกมาหลักสิบงวดสองสามนะคะชนกันได้สอง สองมาหลักสิบงวดเจ็ดเก้านะคะชนกันได้ห้านะคะแต่ห้าไม่มามาเจ็ดเก้าสิบหน่วยนะคะงวดเก้าศูนย์ชนกันได้สี่ สี่ไม่มามาเก้าศูนย์สิบหน่วยนะคะงวดนี้ชนกันได้สองมาลุ้นนะคะว่าสองจะมาไหมแต่เบื้องต้นแอดมินคิดว่าถ้าถ้าสองมาสองมีโอกาสมาหลักสิบมากกว่าหลักหน่วยนะคะจากไทม์ไลน์ของตารางชนสูตรนะเขาชนกันได้หลักสิบแทบทั้งนั้นเลยนะคะแต่ถ้าสองเกิดไม่มามีโอกาสมาได้คือเลขชุดนี้นะสามศูนย์ สามห้านะคะแปดศูนย์ แปดห้า เก้าศูนย์และเก้าห้านะคะตามนี้ทุกคนแคปไว้ดูได้อันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งชนสูตรที่สองนะคะ โอเคค่ะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากได้หนังสือนะคะไปคำนวณล่วงหน้าก่อนแอดมินนะคะไปสรุปกันก่อนก็สามารถสั่งจองได้สองช่องทางที่บอกไปเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับฟังกันจนจบนะสุดท้ายนี้แอดมินขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี get lucky ถูกลอตเตอรี่ถูกเลขสามตัวถูกเลขสองตัวนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะรวยๆๆรับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ